เมื่อกี้เป็นลุคทะลุมิติแต่อันนี้เป็นลุคหล่อๆแล้วคะ
ใช่ครับผมอันนี้ก็เป็นตำรวจ
อ่า
ใน นอกเครื่องแบบใช่ครับแล้วก็ ในเรื่องเราก็ไปสืบราชการลับครับ
เออ
ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
รับบทเป็นตำรวจนะฮะเรื่องนี้
ใช่ครับจ่า
เออ
จ่าเดชา
เออ
ใช่ครับ
เออ คุ้นๆอยู่นะ
<laughs> คุณคุณเฉยๆฮะ
เออ
นามแฝงฮะครับผม
เออนามแฝง
ใช่ครับ
งานงานแสดงกับงานเพลงนี่คือตอนนี้มาคู่ขี้สูสีกันเลยนะฮะ
ก็ทุกวันครับ
เออ
ถ้าพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมก็จะรับคอนเสิร์ตใช่ครับ
เออ
จันทร์อังคารพุธก็ ถ่ายละคร
เลือกเลือกรับยังไงฮะแซ็คอะไรเข้ามาเราก็รับเลยทุกโอกาส
ใช่ครับ ถามว่าเลือกรับแล้วแต่คิวฮะ
อืม
อันนี้เราต้องให้โปรดิวเซอร์ของละครฮะ
เออ
ไปเคลียร์กันเองครับเพราะว่า
อ๋อ
ว่าจะเอาวันไหนภายในจันทร์อังคารพุธใช่ครับ
อ๋อ เจ็ดวันนี่คือทำงานเต็มเลยเหรอ
เจ็ดวันทำงานทุกวันใช่ครับเพราะว่า
เออ
เราไม่ปีหน้าเลยนะคะ
รวมถึงปีหน้าเลยครับใช่ครับ
แน่นมาก
เออ
ก็มีช่วงนี้
เออทำไมคือช่วงนี้มันมาแน่นเพราะอะไรมันเป็นช่วงปลายปีหรือยังไงฮะ
<laughs> ใช่ครับ
คอนเสิร์ตมันแน่
น่าจะเราว่างด้วยฮะ
อ๋อ
ใช่ครับผม
ว่างพอดีก็เลย ว่างพอดีก็เลยรับงานหน่อย
ใช่ครับ
อาจจะถ้าไม่ว่างก็คือไม่ได้รับ
ไม่ว่างเราก็อยู่เฉยๆฮะครับผมแล้วก็ถ่ายละครไป
อ่า เออเอาคือหลักๆแต่ว่ายืนพื้นคือเรามีงานละครมาตลอดอยู่แล้วมาต่อเนื่องอยู่แล้วถูกไหม
ครับผม ใช่ครับผมหลักๆแล้วก็ เรามีละครอยู่แล้วครับ
เออตอนนี้อาชีพของแซ็คชุมแพเป็นอะไรคะนักแสดงนักร้องนี่คืออาชีพเสริม
ๆดารา
อันนี้ ตอบยากมาก
เออ
ครับเพราะว่าเราว่างจากคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ
เออ
อ่าฮะ
เราก็ไปรับละครแล้วแต่
เป็นนักแสดง
แล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะมากกว่า
อ่า
ใช่ครับ
แล้วเรื่องเพลงอะคะเรื่องแต่งเพลงอะไรใดๆจะแบบได้เห็นแซ็ค
เออ
แต่งเพลงนะฮะ
เออ
หลังปีใหม่ฮะเพลงใหม่น่าจะได้ ฟังกัน
ชื่อเพลงว่าอะไรฮะบอกได้ไหม
<laughs> ตอนนี้ยังไม่มีชื่อฮะ
อ่ะ
แต่ว่าเร็วๆนี้ฮะ
อ๋อ
โรงไว้แล้ว
มีเนื้อเพลงแล้วแต่ยังไม่ตั้งชื่อเพลง
ใช่ครับผมเพราะว่า เนื้อเพลงฮะ
เออ
มันไปซ้ำกับ ชื่อเพลงอื่นเยอะ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวคนงง
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้เราก็เลยคำนวณว่าเราจะใช้ชื่ออะไร
เออเป็นเกี่ยวกับอะไรฮะเพลงเพลงเพลงใหม่น่ะ
ใช่ครับ
อกหักซ้ำเมา
เปรียบเทียบกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับไปรักผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็
เออ
จะอธิบายยังไงวะ
เออ
มันไม่สมเขาอะนะฮะในเนื้อเพลง
เออ
เหมือนว่า ถ้าน้องมาอยู่กับพี่อะ
อ่า
พี่ไม่มีอนาคต
เออ
อ่า คือไม่มีอะไรเลยฮะ
เออ
อ๋อ
ไปหาคนใหม่ซะ ไปอยู่กับคนใหม่ดีกว่า
อ๋อ เออ
อยู่กับคนที่
เขามีอนาคต
อ่าใช่
เออ
ประมาณนั้นครับ
ไอ้แต่งจากเขาโครงเรื่องจริง
เออ inspire มาจากไหน
หรืออะไรฮะ
มันก็ หลายเหตุการณ์ฮะ
เออเออเออ
ที่เอามาอยู่ในเพลงนี้ครับ
อ่า
เนื้อเพลงอันไหนที่มันตามกระแสเราก็จะอ้างอิง
เออ
ตลาดตรงนั้นใช่ครับ
เออ ไม่ได้เป็นแบบอ้างอิงกับสถานการณ์เรื่องความรักปัจจุบันเนาะเพราะความรักปัจจุบัน happy นี่
ใช่ครับ <laughs> ก็มีคุยบ้างใช่ครับ
อ้าวยังไม่ยังไม่เป็นแฟนอีกเหรอยังคุยบ้างอยู่เหรอ
ยังไม่มั่นใจดีกว่า
หรอแต่
ครับผมเดี๋ยวถ้า ถ้าถึงเวลาเดี๋ยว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 บอกไงนะ
แต่เห็นบอกอันนี้คือคนเดิมถูกไหมที่ตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมา
โอ้โหยังจำกันได้
จำได้อะคือ
จำได้ไง
เออ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ก็คือคนเดิมแต่ว่าก็คือยังคุยไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ครับ ใช่พิจารณาไปเรื่อยๆครับ
เราพิจารณาเออ
เขาเข้าใจเราใช่ไหมเพราะว่าเราเองก็แบบงานเยอะตลอดเจ็ดวันอะไรอย่างงี้
เอาอย่างนี้ดีกว่าหาคนเข้าใจ
อืม
หาคนเข้าใจอ่าเข้าใจเราได้มากที่สุด
อืม
ใช่ครับ
อันนี้คือเขาพิจารณาเราหรือเรารอพิจารณาเขา
พิจารณาเขา
<laughs> ทั้งสองฝ่ายนะ
แต่แสดงว่าก็คือต่างฝ่ายต่างยังไม่มั่นใจ
ก็ถามว่ามั่นใจไหมมันก็มั่นใจแหละครับ
อืม
เพราะว่าก็ คุยกันมาได้สักพักแล้ว
เออ
ครับผม
แต่ครึ่งปีแล้วนะพี่แซ็ค มันไม่หวานขึ้นไม่ดูแบบเออทิศทางมันทางที่ดีขึ้นนะฮะ
ผมว่าครึ่งปีมันบางครั้งมันก็พิสูจน์อะไรไม่ได้
อ่
อ่า
ครับเดี๋ยว
า
ฟันธงไปปั๊บเดี๋ยวมันมีข่าวออกมาเดี๋ยวก็
เออเป็นเรื่องเป็นราว
ขี้เกียจตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ก็แสดงว่ามันบทมีบทเรียนแล้วเลยรู้สึกว่าอยากจะช้าช้าช้า
เอออาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องข่าวด้วย
<laughs> ใช่ครับ
ช้าๆดีกว่า
รอเวลารอจังหวะก่อนดีกว่า
เออ
ครับให้ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ก่อนดีกว่า
อืม
อ่า
ครับ
แล้วมัน happy ไหมคะความรักครั้งนี้
ถามว่า happy ไหมมันก็โอเคฮะ
เออ
ครับผมเขาก็ ไม่ได้มาก้าวก่ายในในงานของเราใช่ครับ
เออแล้วไม่มีลงรูปคู่บ้างเหรอฮะหรือว่าลงไปบ้างแล้ว
ยังไม่ค่อยมีฮะเพราะว่านานๆจะได้เจอกันนะครับผม
อืม อ๋อทำไมต่างคนต่างงานยุ่งหรือ
ใช่ครับ
อืมใช้อะไรเป็นการเป็นการแบบว่าสานความสัมพันธ์ฮะ โทรศัพท์โทรคุยคอยหมั่นโทรทุกวันหรือยังไงพี่แซ็ค
ส่วนมากจะไลน์นี่แหละครับเป็นหลัก
อืม
ใช่ครับ
พิมพ์คุยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันไม่คิดถึงไม่หวานหรือมันไม่เราไม่ใช่แบบหนุ่มไอ้หนุ่มโปรโมชั่น
อยู่ด้วยความเข้าใจสุดๆเลยล่ะ
อย่างที่ผมบอกไปว่าผมเป็นคนที่หวานไม่ค่อยเป็นนะ ใช่ครับเป็นคนที่แบบ
อ๋อ
พูดแบบอ่าพูดจาแบบโฉงฉาง
เออ
อะไรประมาณนี้ครับ
เขาก็ต้องเข้าใจเรา
ใช่ครับ
เออปีหน้าน่าอาจจะได้เปิดตัวเนาะ
ใช่ครับไม่แน่ไม่แน่ฮะ
อ่า
อาจจะเร็วๆนี้ฮะ
แต่งงานเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นนะ แค่อ่าแค่บอกว่าเฮ้ยตอนนี้ผมมีแฟนแล้วนะอะไรประมาณ
อ่
อ่
นี้
าโอเคอ่ะ
า อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามเรื่องพี่หญิงลีหน่อยหลัง
ครับผม
เออ
แกก็มีข่าวมีข่าวแล้วแซ็คเองก็มีผลงานกับพี่หญิงลีด้วยเนาะได้ให้กำลังใจพี่แกยังไงบ้าง
ร่วมกัน
อ๋อก็ อ่าขึ้นบ้านใหม่แกที่ผ่านมานะก็ไปให้กำลังใจพี่สาว
อืม อืม
ครับผมก็ไปให้กำลังใจพี่สาวนะครับผมก็ขอให้ ผ่านเรื่องนี้นะครับไปได้ด้วยดีก็แล้วกัน
อืม
ครับผม
แต่ช่วงเกิดเรื่องพีพีตอนนั้นก็คือมันเป็นช่วงเดินสายโปรโมทเพลงของเราคู่ด้วย
เออโปรโมทเพลงเราพอดีเออ
ก็ต้องยกเลิกคิวกัน หมดเลย
เยอะ
ก็ feedback นะฮะ
อืม
สส่วนมากจะไม่ค่อยได้อ่าไม่ได้เป็นทางผม ใช่ส่วนมากจะเป็นพี่หญิงลีมากกว่าครับ
เออ เออ
แล้วแล้วก่อนหน้านี้มีรับงานคู่อะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ก่อนหน้านี้เรามีแผนฮะ
เออ
แผนว่าจะ รับงานคู่แล้วก็โปรโมทเพลงไปด้วย
เออ
ครับผมพอมีข่าวเราก็ พักไว้ก่อน
เออ
ใช่ครับเดี๋ยว
อันนี้คือหมายถึงว่าเป็นใบสั่งจากทางผู้ใหญ่หรือว่าเราเราคิดกันเอง
ก็ทางผู้จัดการของพี่หญิงลีครับใช่ครับ
อืม
อ๋อผู้จัดการ
จริงๆแจ็คเองมีพอเห็นข่าวแล้วตกใจหรือว่ามีให้กำลังใจหรือพี่เขามีภาวะเครียดอะไรยังไงบ้างไหมครับ
เอ
หรือไม่ได้เจอกันเล่ย
อ เจอกันแค่ครั้งเดียว
อืม
ครับหลังที่เป็นข่าวนะครับก็ไปให้กำลังใจแกแกก็เข้ามากอดว่าขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจอะไรประมาณนี้
เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ